สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องสาระแนสอนออนไลน์ by โค้ชบูชาครับอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมาแนะนำเรื่องราวหลังจากที่เราเอาเครื่องเข้าไปให้ช่างเขาทำกลับมานะครับหายหมดสิ่งที่หายก็คือสิ่งที่งานที่เราทำมาไว้เมื่อก่อนเนี่ยครับอย่างสมมติโครมตัวเนี้ยครับโครมทุกตัวที่ผมทำไว้นะครับมันก็จะเซตค่าภาษาเซตอะไรไว้เสร็จสรรพแล้วแต่พอเครื่องกลับมาใหม่ เวลาเราสร้างโครมใหม่ ก็กลายเป็นว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเห็นไหมครับวันนี้ผมก็เลยว่าจะมาแนะนำคลิปสั้นๆ ก็คือเปลี่ยนโครมตัวนี้ครับให้เป็นภาษาไทย ถ้าชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน อันนี้นะครับผมเปิดโครมเป็นตัวใหม่คือเปิดช่องอันนี้นะครับในโครมของผมก็จะมี 1 คืออีเมลนะครับส่วนเวลาเปิดเข้าไปคลิกตรงนี้ครับโครมกลายเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับเป็นภาษาอังกฤษเลย ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนภาษาของโครมจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาที่เราคุ้นเคย ที่สุดในชีวิต <laughs> ไว้อย่างนั้นเลยกันนะครับเพราะบางครั้งบางคนเนี่ย เขาเก่งภาษาอังกฤษก็โอเค ในส่วนคนใหม่ๆ คนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจภาษานะครับ มันก็จะสื่อกันลำบาก เพราะนั้นสิ่งแรกที่คุณเข้ามาก็คือเวลาคุณเปิดโครมขึ้นมานะครับ คุณต้องเปลี่ยนภาษาของโครมตัวนี้ครับ ให้เป็นภาษาบ้านเรา ให้เป็นภาษาไทยเลย ลองดูนะครับผมเข้ามาที่โครมตัวนี้เห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ผมก็เข้ามาอันดับแรกเปิดโครมมาแล้วนะครับ ก็ให้มาที่ setting นะครับ setting นะตัวนี้เลย ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ เพราะถ้ายังไม่เปลี่ยนภาษาก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ เปิดมา แล้วเราก็ลงไปด้านล่างเลย จะมีตัว advanced เห็นไหมครับ advanced ก็คือขั้นสูงอะไรของเขานั่นแหละ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับกดเข้าไป แล้วหาคำที่เป็นภาษานะครับ ด้านนี้มีไหมถ้าไม่มีด้านนี้ดูด้านนี้ก่อน ถ้าไม่มีส่วนใหญ่นะครับ เวลาเข้ามาปั๊บเราก็จะมาหาไม่เจอ พอหาไม่เจอปั๊บก็มาดูด้านนี้
No.
เนี่ยครับ language กดเข้าไปที่ language เลยครับนี่ขึ้นมานี้แล้ว เห็นไหมครับ ตัวเดียวกัน ถ้าเรากดตรงนี้ปั๊บมันก็จะมาที่ language เลยนะครับ language ทำไงดีเราก็เข้าตรงนี้ เพราะมันไม่ได้โชว์อะไรเลยตรงนี้ เราก็กดที่สามเหลี่ยมหัวกลับนะครับ กดลงมาเลยตึ้มเนี่ยครับตอนนี้เขาบอกว่า order language based on your อะไรล่ะ preference ตัวนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษแบบ United States ด้วย ภาษาอังกฤษแบบอเมริกา และอันนี้เป็นภาษาอังกฤษอีก ทีนี้ เรายังไม่มีภาษาไทยใช่ไหมครับ เราก็มา add language ตรงนี้เลยนะครับ add ตรงนี้นะ กดเข้าไปตึ้มเราก็เลือกดูมีไหมภาษาไทยเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับกอบาเลื่อนลงมาวิธีไหนก็ได้นะครับ
Okay.
คุณก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆ แล้วมาหาภาษาไทยให้เจอ นะครับมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยต้องมีสิครับโอ้ เจอแล้ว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 นี่ไทยติ๊กตรงนี้เลยครับตึ้มแล้วก็ add ภาษาเลยนะครับกด add นะครับตึ้มภาษาไทยก็มาอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มากดที่3จุดนี้นะครับกดลงไปเลยตึ้มเขาบอกว่า display Google Chrome in this language หมายถึงว่าเราจะโชว์ Google Chrome เป็นภาษานี้ไหมใช่เลย
Okay.
นะครับเป็นภาษานี้เลยนะครับและหลังจากนั้นเห็นไหมครับไทยก็ขึ้นไปอยู่ตรงโน้นส่วนอังกฤษลงมาอยู่ใต้ล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับmove down move up ตรงนี้นะครับภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เป็นภาษานี้กลับออกไปใหม่กลับออกไปดูนะครับปิดไปเลยแล้วก็เข้าไปใหม่ลองดูซิมายังเอ่ยเปิดที่3จุดนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหมครับนี่คือการเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษซึ่งเราไม่คุ้นเคยนะครับแต่สำหรับคนคุ้นเคยแล้วก็โอเค
Okay.
ว่ากันแต่สำหรับผม ไม่คุ้นจริงๆนะครับก็ต้องมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้เห็นไหมเมื่อกี้เป็น setting ตอนนี้เป็นการตั้งค่า นะครับเราจะทำอะไรเราก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะฮะเห็นไหมเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับก็ขอฝากคลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้นะครับในการเปลี่ยนภาษาของ Chrome ให้เป็นจากภาษาอื่นๆให้เป็นภาษาไทยนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้นะครับถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนคนที่ยังไม่รู้ก็คงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปบ้างนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเป็นประโยชน์กับท่านกับเพื่อนๆท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสุดท้ายจริงๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
แต่ถ้าเราอยากสร้างธุรกิจของตัวเองล่ะ digital marketing ใช่ไหมที่เรากำลังมองหากันอยู่ บอกได้เลยว่าเรามีคอร์สสอนฟรี Digital Marketing Startup กับเราสิครับ